สบายดีเด้อจ้า สบายดีตอนเที่ยงตอนบ่ายเด้อ มื้อนี้คิงกะสิให้ป้าลุงมาเบิ่งหน่อไม้ป่งอีกเด้อป้าลุงเด้อ นี่สองสามหน่อพุ้น พ่นขึ้นมาใหม่ ฝนเซาตกแหละ มีแต่ลมเย็นๆ มา พัดเย็นๆ สามหน่อนี่ สี่หน่อทางในเด้อป้าลุงเด้อ เบิ่ง สี่หน่อทางในนำ ป่งโคตรหลายเลย มีแต่มารอให้แม่ทมอนลาวมาเฮ็ดหน่อไม้ลาว อันนี้กะแหนงมันป้าลุงเอ้ย นี่หน่อที่สี่ นี่หน่อบักใหญ่ กับหน่อที่ห้า หน่อที่หก นี่ บักหลายเลย หน่อที่เจ็ด เยอะแยะเลยป้าลุงเอ้ย สิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง ออนซอนอันหน่อไม้นี่หลาย ป่งดุตลอด เพราะฝนตกใส่ดินมันสุ่มคัก คักคักคัก ส่วนมาทางนี้คิงกะล้างถ้วยล้างชามทำความสะอาดทางเฮือนครัวเรียบร้อย ล้างจงล้างจอกสะอาดเรียบร้อยเด้อ มื้อเช้าคิงนี่กะตักอันเอาใบไผ่ขึ้น เพื่อบ่ให้อันใบไม้มันเน่าตายในน้ำ คิงว่าคิงสิตักขึ้นอีกอยู่เด้นี่ ตักขึ้นไว้ กอนั้นทันได้เป็นดอกนี่ หันมาถึงกอโตนี้เด้อป้าลุงเด้อ อันนี้กะมื้อวานคิงกะปัดออก ตัดออกเนาะ แม่นปัดออก ตัดออก บ่ให้มันหก เห็นบ่ หน่อบักใหญ่หน่อนี้ อันนี้ก็สองหน่อพ่นมาใหม่ สามหน่อ เยอะแยะเลย เด้อแม่เด้อ ถ้าเบิ่งคลิปนี้กะมาแกงหน่อไม้สู่เฮากินดีกว่า หน่อไม้พ่นขึ้นหลายเด้อแม่เด้อ แม่ทมอน มาเบิ่งทางนี้แฮงหลายป้าลุง เบิ่งทางนี้ เบิ่งทางนี้ ป๊าดโธ่ ทางนี้ เบิ่งหน่อโตนี้ คือเอียงเนาะโตนี้ หน่อที่ 1 หน่อที่ 2 หน่อที่ 3 หน่อที่ 4 หน่อที่ 5 หน่อที่ 6 หน่อที่ 7 หน่อนี่ โธ่ พ่นขึ้นคักอีหลี ฝนตก หลังจากฝนตกนี่ล้นคักขนาดเลยป้าลุงเอ้ย ต้นหมากพริกกะเขียวอุ่มซุ่มอุ่มซุ่มพื้น เป็นดอกกะสิเป็นหมากแล้ว คักขนาด เบิ่งกอนี้เด้อป้าลุงเด้อ สิมีบ่กอนี้ โอ้ กอนี้แฮงหน่อใหญ่ เบิ่งเด้อ ให้ป้าลุงเบิ่งก่อน แต่คิงบ่หักดอก เดี๋ยวถ่าแม่ทมอนมา นี่ ป๊าดโธ่ หน่อบักใหญ่ โอ้ เป็นลำบักใหญ่เลย นี่ก็มีสองหน่อ มีสองหน่อนี่บ่ สามหน่อโตนั่นป้าลุงเอ้ย สี่หน่อโตนั่น เบื้องนั่นเด้อ สี่หน่อโตนี้เนาะ โอ้ คักอยู่เด้ เด้อแม่ทมอนเด้อ มากินแกงหน่อไม้เด้ หน่อไม้พ่นขึ้นหลายเด้อ เอาไม้ไผ่ขึ้นเด้อ ປ້າລຸງເດີ ໃຫ້ມັນຫົກ ເອົາໄມ້ໄຜ່ຂຶ້ນ ນ້ຳຂຶ້ນຄັກອີ່ຫຼີ. ໄມ້ ໄມ້ມັນເນົ່າໃສ່ເບິດ. ເຊົ້ານີ້ກໍເອົາຂຶ້ນໄປແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງ. ໄມ້ໄຜ່ວານນີ້ແຫຼະ ມັນຕົກໃສ່. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄິງເດີ ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ຊ່ອງນ້ອງຄິງກັບລູກແມ່ຫຼ້າເດີຈ້າ. ກົດຕິດຕາມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄິງເດີ. ໂອ້ຍ ນາງດຸກດິກ ບໍ່ແມ່ນນາງຕານ້ອຍ. ກິນປາບໍ່? ຫື? ປານຳເອື້ອຍບໍ່? ປາດຸກບໍ່? ດຳນ້ອຍ ດຳນ້ອຍເອີຍ ດຳນ້ອຍ. ມາຊິດື້ເດ້ລະ ດື້ເປັນຕາຊັງ ດື້ເປັນຕາຮັກ. ດື້ ເຫັນອ້າຍໂກໂກ້ມາ ບອກນຳອ້າຍໂກໂກ້ແລ່ນໃສ່ຄັກຂະໜາດ. ນີ້ກໍພໍແລ້ວ. ຂຶ້ນມາແລ້ວ. ກິນ. ໂອ້ຍ ຫົວອາຫານກໍໃກ້ຊິເບິດແລ້ວ. ອັນຖ້າມອນມາມື້ອື່ນຈະບອກລາວເບິ່ງ. ກິນ ແຊບ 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 ຕຸ້ຍໆ ຈະໄດ້ພີໆ. ບັດນີ້ຄິງກໍຊິມາຫົບອັນກໍໄຜ່ໄປຖິ້ມກ່ອນເດີບັດນີ້. ເອົາອອກໃຫ້ມັນແປນໆກ່ອນ ປ້າລຸງເອີຍ. ເກັບໄປນຳ ຕັດແລ້ວກະເກັບໄປຖິ້ມ. ຫົກເທື່ອ ມັນແຫ້ງແລ້ວກໍຈຶ່ງເອົາໄປຈູດບັດ.
เอาใหม่อีกก่อน จึ๊บ จึงบ่ได้หกหูหกตา จึงบ่ได้เปื้อน อันนี้แหละให้มันแห้ง มันแห้งปุ๊บ ก็คิงก็สิมาจุดโลด แต่นั้นแห้งอยู่ดอก ล้างเรียบร้อยเบิดแล้ว ดำน้อยเอ้ย ดำเอ้ย ดำขมิ้นเอ้ย สำหรับคลิปนี้คิงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ หน่อไม้ป่งโคตรหลายเลยป้าลุงเอ้ย ให้ป้าลุงเบิ่ง หน่อไม้ป่งกับแหนงมันโคตรเยอะ ไปพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย